สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด 5 คู่รักดาราซุปตาได้สินสอดเกิน100 ล้านรวยไม่ใช่เล่นๆเปิด5คู่รักดาราซุปตาได้สินสอดเกิน100 ล้านบ่าวสาวแต่ละคู่นั้นรวยใช้เล่นแต่งทั้งทีก็ต้องจัดเต็มบางคู่ค่าสินสอดแพงถึง500 ล้านบาทเลยทีเดียวจะอลังการแค่ไหนและมีคู่ไหนกันบ้างเราไปชมกันเลยครับ5คู่ดาราซุปตาได้สินสอดเกิน100 ล้านอันดับ 5 นุ่นวรนุชเป็นอีกหนึ่งงานแต่งของดาราที่หรูหราอลังการเช่นเดียวกันอย่างสาวนุ่นวรนุชกับทายาทเครื่องดื่มดังต๊อดปิติภิรมย์ภักดีที่ถือได้ว่าเป็นงานแต่งงานที่อลังการอีกคู่หนึ่งถึงขั้นปิดห้องจูปิเตอร์ฮอลล์เมืองทองธานีเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2553 ซึ่งแน่นอนว่างานนี้ต้องยิ่งใหญ่ตระการตาสุดๆมาพร้อมกับมูลค่าสินสอดกว่า100 ล้านบาทและมีกระแสข่าวลือถึงชุดของเจ้าสาวในงานมั่นและชุดแต่งงานว่ามีมูลค่าเฉลี่ยแล้วก็ชุดละล้านกว่าบาทอีกด้วยอันดับที่ 4 ชมพู่อารยาหนึ่งในงานแต่งของดาราที่เป็นที่กล่าวถึงมากของสาวชมพู่อารยากับนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่คบหาดูใจกันถึง 6 ปีก่อนที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์กันเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมพุทธศักราช 2558 ณ โรงแรมเดอะเพนินซูล่าบางกอกในธีม Rhythm of Beautiful ที่สวยสะพรั่งไปด้วยดอกไม้สีขาวตลอดทั้งงานเลยทีเดียวส่วนในมูลค่าของสินสอดทองมั่นนั้นก็มีทั้งแหวนเพชร 8.8 กะรัตต่างหูเพชร 14 กะรัตเครื่องเพชร 80 กะรัตโฉนดที่ดินเรือนหอ 60 ล้านทองและเงินสดซึ่งพอรวมมูลค่าแล้วก็รวมถึง 108 ล้านบาทอันดับที่ 3 เชนธนาอดีตนักร้องบอยแบนด์ที่ปัจจุบันกลายเป็นนักธุรกิจร้อยล้านไปแล้วอย่างหนุ่มเชนธนาลิมปยาระยะที่เข้าสู่ประตูวิวาห์กับแฟนสาวดีกรีรองอันดับหนึ่งจากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์เจมส์กานิกาภูศรีเมื่อวันที่ 14 มกราคมพุทธศักราช 2560 ณ โรงแรมแบงคอกแมริออตมากีสควีนพาร์คในสไตล์ไทยจีนสุดเรียบหรูซึ่งถือว่าเป็นงานแต่งงานสุดยิ่งใหญ่รับต้นปี 60 กันเลยทีเดียวดูได้จากจำนวนมูลค่าสินสอดรวมกว่า 168 ล้านบาทโดยประกอบไปด้วยแหวนเพชร 2 กะรัตเรือนหอมูลค่ากว่า 147 ล้านบาทเงินสด 8,888,888 บาททองคำแท่งมงกุฎเพชร 25 กะรัตและเครื่องเพชรชุดใหญ่อีกมูลค่าถึง 3 ล้านกว่าบาทอันดับที่ 2 ตั๊กบงกชคู่รักต่างวัยอย่างสาวตั๊กบงกชกับหนุ่มใหญ่เจ้าสัวบุญชายเบญจรงคกุลที่ถึงแม้ว่าคบหาดูใจกันเพียงระยะสั้นๆแต่ก็รักมีความจริงใจและจริงจังจึงเข้าสู่พิธีวิวาห์เมื่อวันที่ 28 มีนาคมพุทธศักราช 2556 ณ โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความรักและความชื่นมื่นทั้งสองฝ่ายและกลายเป็นคู่วิวาห์ที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในเรื่องของสินสอดทองมั่นที่ทุ่มไม่อั้นสุดๆอย่างแหวน2วงวงละ1กะรัต ที่สั่งทำพิเศษเป็นลายบัวเช็คเงินสด100 ล้านบาทและเรือนหอย่านวัชรพลที่พอรวมมูลค่าแล้วก็ประมาณราวๆ200 ถึง 300 ล้านเลยทีเดียวอันดับที่ 1 ปุ๋ยพรทิพย์สำหรับอดีตนางสาวไทยและมิสยูนิเวิร์สคนที่2ของประเทศไทยที่ปัจจุบันได้แต่งงานและใช้ชีวิตอยู่กับเฮิร์บไซมอนมหาเศรษฐีเจ้าของธุรกิจห้างดังในสหรัฐอเมริกาแน่นอนว่าสำหรับตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สจะต้องมีสินสอดที่ไม่ธรรมดาโดยมีมูลค่าสูงถึง500 ล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งทั้งสองมีลูกด้วยกัน2คนคือชอนไซมอนกับโซฟีไซมอนนอกจากนี้เธอยังได้รับอุปการะลูกของน้องสาวที่เสียชีวิตอีก3คนนั่นก็คือแอนดี้แจ็คคอรีนและเทเลอร์กลายเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างใหญ่แต่ก็นับว่าอบอุ่นมาก ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ